สวัสดีครับ วันนี้มาพบเกม Yū Yū Hakusho กันนะครับผม ซึ่งตัวเกม Yū Yū Hakusho เนี้ยนะครับ จะเป็นเกมแนว Simulation นะ ในภาคแรกเนี่ยผมเล่นเกมจบไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูในเวอร์ชั่นของการเล่นแบบที่มีเสียงรีวิวกันนะครับ ไม่ใช่เนื้อเรื่องโหมดเนาะ ดังนั้นเราจะกดสูตรก่อนครับ Baby ครับ Baby Baby นะ เพื่อให้เกมสามารถที่จะเล่นแบบปลดล็อกตัวละครทั้งหมดได้นะครับ นี่ปลดล็อกตัวละครหมดแล้ว ถ้าเราไม่เคยใช้สูตรนี้นะ เราจะต้องมาเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อนถึงจะปลดล็อกตัวละครแล้วใช้สูตรนี้ครับ ที่เราเล่นจากการเล่นเนื้อเรื่องครับ มาปลดล็อกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับ มา คอนเซปต์หลักของเกมนี้ง่ายๆครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะ แล้วก็เลือกฟังก์ชันนะครับ A B X Y ในการเล่น อ่า เช่นอย่างนี้ อันนี้เราสามารถเรากดซ้ายเนี่ยเป็นการ defense ครับ ป้องกัน แต่ว่าการ defense เนี่ยจะเสียเปรียบคือเราจะไม่ได้ point นั่นเองครับ ฉะนั้นเรากดขวาดีกว่าเพื่อเป็นการต่อยครับ ซึ่งการต่อย โอ๊ย เจ็บ โอ้โห เต็มๆเลย ทุกครั้งที่เรา take action นะครับ เราจะได้หนึ่ง point นะ การกดลงจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายครับ จะเลือกได้ว่าจะเป็นท่าไหนนะครับผม มีตั้งแต่แรงระยะไกลใช้พลังจิตเยอะมากน้อยนะ อุ้ยหลบได้ ส่วนการหลบได้มากน้อยเนี่ย มันอยู่ที่ว่าอัตราการเกิดนะครับ อัตราของการความแม่นยำอะไรเงี้ยนะ แล้วก็การใช้เกจเต็มๆด้วยนะครับ อ่า ผมกระโดดบ้างดีกว่า แต่ยังไม่กระโดดผิด บูสต์ก่อน บูสต์ก่อน อุ้ยเขาจะทำให้ตายมา แย่แล้ว โดนไหม โห เต็มๆ เสียเปรียบสุดๆ ไม่เป็นไรครับ โอ้โห เต็มๆอีกแล้ว เรียกว่าตอนนี้เสียเปรียบมากๆครับ หมัดธรรมดาไปก่อน ต่อยโดนไหม กระโดดหลบได้ อ้าว เฉียดนิดนึงก็ยังดี อ่า เรา เรากระโดดขึ้นมาข้างบนบ้าง จะหลบพ้นไหมนะ เฮ้ย ใช้ท่ามา ปึ๊บ กดขึ้นจะเป็นการใช้ท่าฟังก์ชันในการมีทั้ง buff ทั้งพลังกระโดด ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมจะ buff ตัวเองก่อน นี่ จะเพิ่มเกรดให้เร็วขึ้นครับ เราจะยิงกระสุนพลังวิญญาณไป ที่ไหลเด้ ช็อตตะกัน เออ สมัยก่อนอะผมฟังเป็นเบยางนะ คือเขาเขียนว่าเลกันนะครับ ที่ไหลเด้เลกัน แต่ว่าผมฟังเป็นเบยาง ฮาดีเหมือนกัน โดนไปลูกใหญ่ไป ที่ไหลเด้ เลกัน กระสุนวิญญาณนะเรกัน โดนเต็มๆครับ แจ่ม อันนี้ผมเติมเติมเกจก่อน พอเติมเกจตัวนี้เราจะได้มีโอกาสที่จะโจมตีได้ครับ เกจมีสองอันนะ คือเรากดตัวของปุ่มนะครับผม X นะในการเติมเกจ ไอ้ Y เอ่อ X ในการเติมเกจก่อน แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มตัวของปุ่ม B นะ เดี๋ยวจะมีไอเทมด้วยนะครับ ไอเทมเนี่ยตอนแรกผมใช้ไม่เป็น ไอ้โดนโอ้โหโดนเต็มๆเลยพลาดเลยตอนหกเกตเนี่ยเราจะพลาดบ่อย เสียดายมากต่อยไปก่อน หลบได้สบายถ้าหลบอย่างเงี้ยครับเขาจะถือว่าแท็กติกเราดีเขาดีกว่าเราเขาจะได้พลังในส่วนของ point ได้เต็มเลย งั้นเราต้องควรจะเก็บเกียร์สีฟ้าเอาไว้เพื่อเอาไว้กระโดดครับ โดนไหม เต็มเต็มล้มไหมยังไม่ล้ม ผมบัฟก่อน บัฟเอ เฮ้ยโดนโจมตีไหมเนี่ย อือเข้าหน้าเต็มเต็ม ต่อยธรรมดานี่แหละ ไม่โดนเสียโอกาสอีกแล้ว ผมผมหลบดีกว่า จะหลบพ้นครับ อันนี้ผมกดซ้ายนะผมกด Y นะไอ้กด X นะครับ นี่หลบได้ครับ ต่อย หลบได้อีกแล้วอย่างเงี้ยเราเสียโอกาสทุกที ไม่เป็นไรฮะเราใช้ โอ้ยโดน ผมกดเกตแล้วกดไม่ได้แปลว่าผมโดนต่อยแน่นอนนะ อันนี้ผมเสียเปรียบแล้ว เอาให้ล่วงมา ช็อตตะกัน โดนไหม ฟ้าปงเต็มเต็มล้มไหมยังไม่ล้มครับ ไอ้รีบไปหน่อย เขาหลบได้อยู่แล้ว อ่ะลองหลบดีกว่าครับอันนี้ผมลองกดด้วยตัว B นะ ไอ้ B หรือ A วะ ปุ่มสีเหลืองครับปุ่มสีเหลืองพอดีผมใช้ ตัวของ คีย์บอร์ดนะผมก็เลยจำปุ่มไม่ได้นะครับ อันนี้คือกด Y นะ A แหละ A A A B B ถูกแล้ว B เฮ้ยหลบได้หมดเลยอะสุดยอด มีโอกาสแพ้เหมือนกันเนี่ยเรา หลบได้ขอขอต่อยมาเต็มๆก่อนครับตอนนี้จังหวะดี จังหวะที่เขายังไม่ทันตั้งตัวนี่แหละ เต็มๆไม่โดน หลบได้ไหม โอ้โหเข้าหน้า ล้มด้วยอืแพ้แน่เลย ใช้พลังหมัดอีกแล้ว คือศัตรูไม่ได้เอาจริงนะถ้าศัตรูเขาเก็บเกียรติดีๆนะเราแพ้ยับเลยนะครับ เวลาเรากดขึ้นลงซ้ายขวาจะเห็นว่าปุ่มมันไม่ขึ้นเห็นไหมพันเกจพลัง เอาละวะต้องต้องวัดใจแล้วแล้วก็โดดหลบก่อน ยังไม่ได้ฮะ เข้าหน้าเต็มๆอีกแล้ว เอาหลบได้เว้ย รอดแล้ว ต้องเอาแล้ว ตอนนี้แหละ ถ้าลูกนี้โดนเราจะชนะครับ shotgun อืมผมใช้แต่ shotgun อย่างเดียว มันยิงระยะไกลได้ครับ แล้วฝ่ายศัตรูชอบกระโดดด้วยไง โอ้ยเฉียด แย่ละ ถ้าเขาต้นมาอาจจะแพ้ได้ครับ ว้าคือนอน แพ้ครับผม นี่ประมาณนี้ฮะ อันนี้เล่นมันไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าจังหวะเราพลาดนิดนึงครับ โดนหนักเลย มา มาเล่นอีกคู่หนึ่งฮะ ลองดู แก้มือ แก้มือมา คูบาร่าเป็นตัวละครที่ผมชอบเพราะมัน buff พลังได้ครับ เดี๋ยวผมจะ buff พลังให้ดู นี่ ดาบพลังจิต ยืดออก สมัยก่อนผมท่องเป็นโมโนโฮชิซาโอนะ เต็มเต็มเป็นไงล่ะ กระโดดสิครับ อุ๊ยเฉียด เอาแย่ละ ถ้าอย่างงี้จังหวะเนี้ยพลาดคือผมไม่ยอมกดเกต ผมจะไม่สามารถหลบได้แน่นอนครับ โดนเต็มเต็มอืม จังหวะพลาดเลย เอาหมัดธรรมดาไปกินก่อน ไม่โดน โดนท่าหนักของเรามา แปะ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 ยิง จิ้ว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 ท่านี้โอกาสหลบยาก เฮ้ย แต่หลบได้ แย่แล้ว เฮ้ย โอ้เฉียดนะครับ เดี๋ยวเราบัฟก่อนดีกว่า บัฟพลัง นี่ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ผมบัฟพลังแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ออก คุณหลบฉันไม่ได้หรอก มาครับ ดาบพลังจิต ซิกกะแซก ซิกกะแซก นี่ อัปเกรดแล้วครับ โดน โดน นี่ หลบไม่พ้นหรอก แล้วเดี๋ยวโดนท่าต่อเลยครับ ท่าต่อไป เฮ้ย ไม่ทัน มันหนีขึ้นไปก่อนน่ะ อันนี้คือเราพลาดแล้วครับ เขาบินอยู่ เขาลอยอยู่ เขากระโดดขึ้นไปพอดี ตัวจินมันชอบกระโดดบ่อย จริงๆแล้วตัวละครที่จะใช้ชนะจินได้ครับ ต้องการโจมตีระยะไกลเป็นหลักฮะ ถึงจะชนะได้ฮะ เต็มเต็ม อันนี้ผมต่อยได้แล้ว ผมเตรียมตัวต่อยเลย ตอนนี้เราไม่มีสิทธิ์หลบหรอก อีกแล้ว คือเขาค่อยกระโดดบ่อยเราใช้ท่าใกล้ประชัดประชิดไม่ได้เลยครับ ก็เป็นการสนุกดีนะในการวางแผนกลยุทธ์นะครับ ว่าจะสู้กับตัวเนี้ยต้องเล่นยังไงนะ มาเจอดาบ อันนี้ผมไม่ได้ buff อัปเกรด ก็ใช้ดาบแค่มือเดียว เขาต่อยเรามาก่อน หลบได้ไหม โอ้โห โดนเต็มๆ แย่แล้ว โอ้โห ล้มด้วย แพ้ แย่แล้ว แพ้แล้ว กลัวบาร่าแพ้อีกแล้ว จินเก่งมากครับ เออ นอน เออยังไม่ตายเหรอ สุดยอด เอาละวะไม่เหลืออะไรแล้ว พลังหมดเกตแล้วอ่ะ หลบได้อีก ท่าเนี้ยเขาแม่นมากเลยนะ ไอ้ท่าหมัดพายุเนี่ย จะหลบได้เฟ้ย งั้นต้อง หมัดเปล่าต่อยไปก่อน ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ ตาย เอื้อ แพ้ <laughs> นอนเลย ประมาณนี้เกมสนุกสนุกนะ ผมว่าเล่นเพลินๆดี เฮ้ย เราต้องใช้ชนะให้ได้สักครั้งสิ เราจะแพ้ติดกันสามแมตช์ได้ยังไง เล่นเกมจบแล้วแต่พอมาเล่นอย่างนี้แพ้เฉยเลยครับ อาจจะเพราะเราอธิบายหรือเปล่านะ ฝีมือก็เลยไม่ได้นิ่งมากครับ โดนไปก่อน คุราม่าท่านี้ก็จะเป็นท่าที่โจมตีค่อนข้างดี ไม่ได้แรงมากครับ แต่ความแม่นค่อนข้างสูง เนี่ยเบามากเลยครับ คือคุราม่าเป็นตัวละครที่แบบ ผมไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะว่าแบบทำไมเขาถึงทำตัวละครคุราม่าให้เป็นแบบนี้เหมือนกัน คือ damage เบามากอะถ้าไม่ buff อะมา buff ก่อน จะหลบ buff ไอ้พ้นไหมเนี่ย อืม หลบให้พ้นเถอะ
綺麗なバラにはトゲがあるのさ。
อ่า ตัวตัวเห็นตัวเกตวงกลมๆไหมครับที่ได้มาเนี่ย ผมเรื่องอธิบายเนาะ อันนี้ถ้าเกิดใครทำอะไรได้ให้กดให้กดตัวของ A สองครั้งครับ แล้วมันจะใช้พลัง ปึ๊บกดปุ่มสีแดงสองครั้ง เราจะบัฟพลังขึ้นมา คราวนี้พลังจะเปลี่ยนไปครับ ถ้าไม่ตายจะเปลี่ยนไป ท่านี้แต่เดิมอะครับ จะเป็นท่าที่เอาไว้สำหรับยิงกระสุน เป็นดอกไม้ดอกไม้ที่ปลูกพิษอะเป็นเมล็ดพืชพันธุ์พิษอะครับ แต่เนี้ยก็จะอัปเกรดกลายเป็นตัวของ โอ้ไม่โดนอีก อีกทีอีกที ท่ามันแรงมากครับ แต่ว่าต้องโดนนะ หรือว่าจินเขามีความแม่นยำสูงกว่าเราฮะ พอเราเวลาเราบัฟคุราม่าครับคุราม่าจะมีความ ใช้คำว่าอะไรดีอะโอ๊ยหลบไปได้แล้วเหรอ เก่งจัง อ่ะเราเรา buff ก่อนเรา buff อีกรอบหนึ่ง
ほら、ワクワクしてきたな。
ดีครับต่างคนต่าง buff
綺麗なバラにはトゲがあるのさ。
แล้วผมจะโจมตีด้วยความรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้ว งั้นเจอพายุกุหลาบเราไปเลยละกัน นี่ ท่าสุดโหด เนี่ยเขาเขาเขาอัปเกรดเขาจะใช้ท่า double นะ double ไต้ฝุ่น พายุกุหลาบ นี่เป็นไงรถหวบ เอาอีกทีอีกทีอีกที พืชพิษ ไม่ใช่ดิต้นไม้จากโลกปีศาจอีกครั้งหนึ่งเขาเนี้ยต้องโดนแน่ จัดการมัน กิ้วกิ้วโอ้ยเฉียด เฉียดอีกแล้วอ้าวล้ม ตอนล้มเนี่ย ต้องรีบครับ รีบต่อยฮะเอาโบนัสฟรีครับ เพราะถ้าเราต่อยเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเราเขาจะไม่ได้เลยฮะแล้วเขาจะโดนเต็มๆครับหลบไม่ได้เพราะเขาไม่มีเกจ คือเกมนี้มันวัดกันที่เกจครับ อ้าวโดนต่อยเหมือนกันอืมก็โดดไม่ทัน ไม่เป็นไร อ่ะพายุกุหลาบก็ได้ชอบกระโดดจังเลย เดี๋ยวดูนะว่า damage จะเท่าไหร่นะครับตะกี้นี้เราไม่มี buff นะ เห็นไหมลดน้อยมากครับคือคุราม่าพอไม่มี buff แล้วอะ damage เบาเบา งั้นเรา buff ดีกว่า นี่ ทำให้ speed down ก่อน โดนต่อยแน่เลย แย่แล้ว เพราะเกรดเราน้อยครับมีโอกาสโดนต่อยสูงมากครับ พลังไม่พอครับ พืชพิษ พืชไม่ใช่พืชพิษดิพืชอะไรนะต้นพืชปีศาจ ยึกขยืยขยืยขยืย เนี่ยเบามาก บัฟ
綺麗なバラにはトゲがあるのさ。
โอเคบัฟแล้ว คราวนี้แรงแล้วมา จะชนะไหมเนี่ยตอนนี้สูสีกันมากเลยครับ คือถ้าเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยเราแย่แล้วนะยูซุเกะพวกบาร่าแพ้หมดเลย เห็นไหมลดหวบเลยครับ หมัดธรรมดาก็ชนะแล้ว ยังไม่ชนะฮะ เอาไป พืชพิษอีกแล้วเพราะว่าอันอื่นอะโจมตีระยะไกลไม่ได้ แต่คุณต้องหลบพืชพิษให้ได้ก่อนนะ ถ้าเฉียดคุณก็แพ้แหละโดนไหม นี่ล้ม ชนะ หมดพลังก่อนครับชนะครับผมเกือบไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yū Yū Hakusho หนึ่งนะผมว่าเป็นเกมที่สนุกมากแล้วก็เล่นทุกตัวเนี่ยเพลินๆเนี่ย เล่นโดยเฉพาะนะถ้าเกิดเราไปเล่นโหมดเล่นกับเพื่อนนะครับเล่น team battle นะ เนี่ยครับไอ้กดผิด เนี่ยกดโหมดนี้นะแล้วก็เล่น team battle นะโอ้โหมันมากครับเพราะต้องเล่นห้าตัวละครเนี่ยสู้กันห้าแมตช์ มันจะเป็นการที่แบบว่าเล่นได้สนุกสนานมากนะครับอ่ะผมเล่นให้ดูสักแมตช์หนึ่งแล้วกันเนาะ นี่เล่นตัวโหดเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเลือกทีมครับมันจะมีขึ้นลงซ้ายขวานะแล้วก็เลือกให้ดีว่าจะเอาตัวไหนเข้าเป็น ทีมหลักนะครับผม อ่าคนนี้ คนที่หนึ่ง แล้วก็คนสอง เดี๋ยวก่อนนะ เอาทุงโร่คนที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ซ้ายคนที่สองคนที่สามขึ้นคนที่สี่ขวาคนที่ห้าโอเค ฝ่ายตรงข้ามก็จะเลือกแล้วเราจะเอาโทกุโร่คนที่หนึ่งครับเพื่อเปิดศึกก่อน คอมก็จะเลือกอยู่นะคอมก็จะคิดของเขาไป อ๋อเราต้องกดให้นี่หว่า มา แต่แรกที่ผมรู้ว่าคอมเลือกเองไม่ใช่ฮะเราต้องกดให้ครับ ของจริงต้องเจอก่อนเลยมา จะบัฟก่อนเลยเหรอ อย่า ชา เต็มเต็มเลยลูกพี่โหรถหวบ โทงโร่โคตรเก่ง ใช้เลกันงั้นเหรอมาเจอกระสุนอัดอากาศ ดูซิว่าจะรอดไหม อาจิวอาจิวอาจิว ฟิว โอ้โหเต็มเต็ม แรงใช้ได้เนี่ย อ้าวจะจบแล้วเหรอ เสริมพลัง นี่ดูทุงโร่เสริมพลัง อ๋อไม่ใช่เสริมพลังแค่อันนี้คือ เร่งพลังจะไม่หินพุ่งไปครับ ต่อยสักหมัดนึงนะ โอ้เฉียดเฉียด
最やめは見てねえぜ。
โดนถ้าท่านี้ได้ก็จบแล้ว เบ่งพลัง ย่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ทำไมช้าลงอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บัฟแล้วกลายเป็นช้าลงเฉยเลยครับ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันเฉียด หลบได้ หมัดธรรมดาอีกทีนึง อือโห หมัดโคตรหนักนอนเลยครับยูสุเกะเรา โหดจริงฮะ นี่ชนะไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับต่อไป ชิชิวากะมารูนะถ้าจำชื่อไม่ผิดปะทะเกนไค นี่มา ผมชอบความเป็นแอนิเมชันเกมนี้ด้วยแหละคือมันเหมือนเราได้ต่อสู้จริงๆครับ เฮ้ยหลบได้เหรอ เฮ้ยเฉียด หมาแรกคนละหมัดก็ได้ เกนไคในภาคนี้ครับยังไม่มีร่างสาวนะแต่ว่าจะสามารถบัฟและเห็นร่างสาวชั่วคราวได้นิดนึง ก็เป็นระบบที่เจ๋งดีแต่ถ้าเป็นภาคภาคสองภาคต่อ มีร่างสาวแล้วครับ เฮ้ยโหต่อยรัวเลย กระจอกหน้านี่เจอท่านี้ซะ ท่าบัฟท่าบัฟ ทำ speed down แล้ว โดนเต็มๆแน่นอน เป็นมิติพิศวงสินะ โดนท่าใหญ่ไหม เฮ้อ ข้อดีของ Yū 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 Hakusho ครับคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะทำพลังพิเศษเป็นวิญญาณเป็นพลังอะไรก็ได้ค่อนข้างมีอิสระในการเขียน story ว่าตัวละครใช้พลังอะไรก็ได้ เพราะพลังวิญญาณไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยครับ ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้หลากหลาย แย่ละ หลบได้ไหมถ้าเราหลบได้เราจะวิ่งเข้าไปฟันครับ เยี่ยม ฟับโดนไหม แจ่ม คิดไม่ออกเราฟันไปก่อน กระจอกหน้า ฟุบ ยักษ์แฟบ อืมเต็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 ม หลบได้อีกแล้ว เนี่ยชนะฉันไม่ได้หรอก ฟัน อืมเกณฑ์ใครเกณฑ์ใคร จบแล้วนะเกณฑ์ใคร ใช้หมัดพลังจิตเหรอ เจอท่านี้ไปซะก่อน ผมว่าดาบมันเท่มากเลยอะมีการแบบดึงปอกดาบไอ้ดึง ดึงที่จับดาบแล้วมีวิญญาณอะโอ้ย ไม่ตาย แย่แล้ว อืม งานหยาบแล้ว อ้าวล้ม จบแล้ว เราเราบัฟก่อนเราบัฟก่อน พลังโจมตีลดลงครับ จบแล้ว ไม่น่าจะหลบพ้นนะ ดูจากสถานการณ์แล้วผมว่าหลบไม่พ้น เฮ้ย หลบพ้นอีก โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมเก่งขนาดนี้ล่ะเนี่ย ฮะ อืม ย่า จบ อะไรวะนี่ อะไรกันเนี่ย ได้ไอเทมมาดีก็ดีครับ ไอเทมเป็นของเราแหละ เพราะเราต่อยเฉียวได้ครับ อุ๊ย ท่านี้มัน ท่านี้หลบยาก อ่ะ จบเถอะ เกจพลังไม่ได้ ไม่ยอมกด เอาแต้มพลังไปใช้ครับ ดังนั้นก็ จบกันสักที เอื้อ นอน ชนะไปครับผม ต่อไปครับผม ทุกตัวละครนี้มีพลังสะท้อนแสพลังสะท้อนด้วย เฮ้ย โคบาร่าเก่งมาก ย่า หลบได้อีกแล้ว เขาเก่งจริงอ่ะ อ่า โหหมัดหนักจัง ไม่ทัน กระโดดเขากระโดดไปก่อนแล้ว ฟันไม่โดน เต็มเต็ม หลบได้ไหมโอ้โหหลบได้โคบาร่าโคตรเก่ง อืม อืมเฉียดอีกแล้ว ขอเต็มเต็มเหอะ ไม่ได้เลย ศึกหมัดรุ่นๆแล้วครับเอ้ย สมัยเด็กผมก็เคยเล่นกับน้องแล้วก็แบบ ไม่ใช้พลังอ่ะต่อยกันรัวๆครับดูว่าใครจะชนะครับ ก็ฮาดีนะ และ แย่แล้วไม่คิดว่าเขาจะใช้ท่านี้ โอ้โหฟันเร็วซะด้วยอืม นี่แน่ หลบพ้นไหมล่ะ โอ้โหหลบพ้นเลยอะโคบาร่าโคตรเก่งอะ คือเพื่อนบาดเจ็บเยอะเหรอก็เลยแบบเก่งขึ้นมา เราโจมตีไม่ได้เลยอะ จบ โอ้แพ้แบบ perfect score ด้วย โคบาร่าโคตรโหด สูสีครับสูสี ต่อไปกาลสึครับ เจอฮิเอซะด้วยฮะคาราสึเนี่ยเป็นตัวละครที่โกงตัวหนึ่งเลยเพราะว่าโจมตีส่วนใหญ่เป็นโจมตีระยะไกลครับ โอ้โหมาถึงก็มังกรดำ นี่มังกรดำเพลิงพิฆาตเพลิงพิโรธเพลิงพิฆาตอะไรเงี้ย หลบได้ หลบได้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เรารู้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะต้องอ๋อไม่ใช่ฮะ งั้นเราบัฟดีกว่า แยกล่าง ไม่ไม่ใช่บัฟบัฟบัฟ นั้นถ้าเราจะโหดขึ้นไปอีกเลเวลนึง รับรองเจ้าไม่ได้ตายดีแน่ ระเบิดดาวตก ตูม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  ทุกท่ามันอัปเกรดหมดแล้ว เพราะค่าบัฟอยู่ อืม หลบได้ ตะกี้ตัวละครตะกี้เก่งมากโคบาร่า แต่ว่าพวกเจ้าไม่ชนะหรอก ไอตัวเนี้ยท่าเนี้ยผมโคตรโกรธเลย ไอโคตรโคตรโกงเลย เพราะว่ามันเป็นท่าโจมตีแบบเบาๆอ่ะ แต่พอบัฟแล้วโหดมาก แล้วก็โจมตีแม่นยำสูงมากครับ ใช้ครบทุกท่าแล้วชนะเลยไหม เขาไปงับซะ โดน อ้าว ไม่ระเบิดเหรอ ระเบิดสิ เย้ ชนะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากครับ ชนะค่อนข้างขาดลอย คู่สุดท้ายครับผม อ้าว กดผิด อ้าว อ๋อ ถือว่าชนะเลยครับ ถือว่าชนะเลย เพราะว่าชนะสามแล้วไง นะครับ อดใช้ตัวนี้เลย ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบมากๆ เกมหนึ่งสมัยช่วงแฟมิคอมเลย เพราะว่าเขาออกแบบได้สนุกสนานมาก แล้วก็เล่นเพลินกับเพื่อนนะ ไม่เบื่อจริงครับ คือมันผัดกันลุกผัดกันรับตลอดเวลา แล้วมี skill มีอะไรแบบลูกเล่นเยอะ ถ้ายิ่งเข้าใจถ้าไม่ตายได้ดีเนี่ย จะยิ่งเก่งมาก แล้วก็เกมเนี้ยไม่ได้ใช้ภาษาอะไรมากมาย คือกดแล้วก็รู้เลยวัน buff อะไร มันบอกอะไรคร่าวๆได้เลยนะครับ ให้พอเห็นว่าว่าออร่าแบบนี้น่าจะเป็นประมาณไหน ก็สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวเกมอะไรติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ